เอากดดันยัง
นี่ไงก็กดแล้วไง
ก็ใช่ไงเนี่ยนะน้องๆมันเคารพมันมีสัมมาคารวะเจ๊อยู่ที่ไหนเจ๊ก็มีความสุขกับน้องสองคนนี้
ใช่
โอ้ดูมันมองเอาเรื่องอะสองคน
<laughs> เจ๊มาไงอะ
มาจักรยานสีแดง
โอเคโอเค เดี๋ยวค่อยถามใหม่ <laughs> เฮ้ยผมถามหน่อยเจ๊อายุขนาดนี้แล้วอะเจ๊มาเล่นเกมเนี่ยเจ๊รู้สึกไงบ้าง
อืม เหมือนสิบสี่อีกครั้ง
ซ้ายกลางขวา
แซงขวา มือก็เจออย่างนี้ วางใส่
ทำไมเจ๊ถึงมาเล่นเกม FIFA อะไรสี่อะ
อ๋อสมสาร
ใจสั่น
เวลาเจ๊เล่นเกม FIFA อะไรสี่เนี่ยเจ๊เล่นที่ไหน
เล่นที่พันทิป นี่ใจเอ๊ะเล่นที่ไหนวะ
แล้วเจ๊เล่นฟีฟ่าอะไรสี่ตอนไหน
เออ
ฝนตก
อ๋อขอที
เจ๊เล่นฟีฟ่าอะไรสี่ตอนไหน
เราและนาย
ฝนตกที่หน้าต่าง
อ๋อเหรอผมตรงนี้หน้าต่าง
ได้
โทษทีโทษทีซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายแถวหยุด
เวลาเจ๊เล่นเกมฟีฟ่าอะไรสี่เจ๊ไปไง
มอไซค์รับจ้าง
ไอ้เหี้ย
เวลาเจ๊เล่นเกมฟีฟ่าอะไรสี่แล้วเจ๊แพ้เยอะเจ๊รู้สึกไง
อ๋อรู้สึกสมสาร
เวลาเจ๊เล่นแพ้เยอะเจ๊อยากจะบอกอะไรคนดูบ้าง
ไม่ต้องห่วงฉัน
อันนั้นไว้บอกกับพระ
อ๋อเหรอ ไม่ตายหรอกเธอ
เออ แล้วเจ๊จะบอกอะไรคนอีกมันหน้าถ้าเจ๊กลับมาเล่นอีก ไม่รู้ว่ารอยยิ้มนักสู้
อ๋อเหรอ
เจ๊ถามผมบ้างนี่
อ้าว
ผมอยากเล่นบ้าง
อ๋อได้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 โอเคโอเคอ่ะอย่างน้องกุ๊กตอนนี้ราคาผักคะน้าในตลาดไทยเท่าไหร่โลเท่าไหร่แล้ว
สิบสี่ครั้ง
ได้วะ
เออแล้วถ้าเกิดสมมติจะนั่งรถจากบางแคไปท่าพระที่นั่งอะไรไป
ตุกตุก
ไอ้สัตว์
แล้ว แล้วเวลาแบบรักกับแฟนอยู่แล้วอยู่ดีแฟนบอกเฮ้ยขอห่างกันสักพักนี่ยังไงดีเพลงอะไรดี
ซ่อมได้
ไอ้เหี้ยเลยพี่เบิร์ดเหรอครับ
แล้วอย่างเวลาทำงานแล้วเจอหัวหน้าแบบบ่นเยอะๆนี่พูดกับเขาว่าไง
รอยยิ้มนักสู้
แล้วอย่างหัวหน้าเวลาทำงานเจอลูกน้องแบบทำงานผิดพลาดบ่อยๆเราบอกเขาไง เบิร์ดคำที่ว่าว เพลงใหม่ของพี่เสกสำเร็จแล้วกดเลย
พี่บ่าวคนไหน
ฮะคนนครเนี่ย
นครจี
นครปฐม
ไม่ได้แย่เลยวะ ไอ้เหี้ย
ขออีกที
ขออีกที
แก้ตัวขออีกที
ผมก็คนนครนี่
เฮ้ย
คนนครศรี
นครศรีธรรมราช
นครศรีอยุธยา
นี่คนนครนี่
เอ้ยเหมือนกันอยู่พัทลุง
เหมือนตรงไหน
อะไรวะ
หัวดอ
ต่อจากคืนวันอาทิตย์เป็นอะไรนะ
เช้าวันจันทร์
คืนจันทร์สิ เด็กๆเจ๊เจ๊โดนเหมือนผมไหม
โดนอะไรวะ
แม้ว่า
อันนั้นแม่ว่า เนี่ยแต่บอกเลยนะน้องกุ๊กที่ทำเปิดแพ็คเนี่ยเสียเงินคลิปหนึ่งหมื่นหนึ่งห้าพันอะไรเงี้ยอะไรก็ยอม
ฮะ
ชอบตรงว่าขอให้เขาชงไม่ชงให้
ชง
กูชงเองก็ได้
ชงเอง ชงเอง
แต่คลิปเจ๊มาทีละครั้งนานเท่าไหร่ผมก็รอนะ
ดีมาก
อ้าวไอ้เหี้ยเล่นของตัวเองเลย
เรื่องนี้
ทางที่นิกเดินมันคือเส้นทางลูกผู้ชาย
พ่อมึงตายควายเอ้ย
เย็ดเป็ด กุ๊กนับ
หนึ่งสองสามสาม
กูดีดแรงมากเลยเมื่อกี้
ฮะว่าอะไรนะ พูดเลย
เดี๋ยวเจ๊ไปไหนต่อนะ
ไปพันทิพย์
ไปไงอ่ะ
มอไซค์รับจ้าง
อ้าวแล้วรถจักรยานสีแดงที่จอดไว้อ่ะ อ้าว
ฉันหรือเธอที่เปลี่ยนไป
มันจะเป็นคน
อ่าสมมติถ้าหันมาเจอพี่นิน หันไปอีกหน่อย
โอ้โห
หันหันมาอีกนิด
เอาไงดีวะ เอาไง
เออไม่ต้องไงเดี๋ยวไปเที่ยวกัน
เฮ้ย
เอลโบ
คนที่ไหนอย่างน้องกุ๊กนี่เป็นคนที่ไหน
เป็นคงจริง
คงจริงเหรอ
มาจากแผ่นดินใหญ่เลย
เหรอ
นั่งเรือสำเภามา
อ๋อ
อากงอาม่าเสือผือหมองใบ
แล้วตรงนี้อ่ะ
ยังอยู่ครบจะให้หายได้ไง
เอ อเป็นคน
ของโคตรพ่อโคตรแม่ผม
เดี๋ยว เอาอย่างภาษาจีนนี้พูดได้เด็
โอ้โหถนักเลยใช่
เหรออย่างผักเนี่ยผัก
ชาย
อ่า
ยังขาดอยู่
เอาเหรอ ถั่วงอกถั่วงอก
เต่าแง
เฮ้ยได้นี่มา
เอ๊ ได้ได้
เก่งจังเลย
ต้องตบแล้ว
เอาเหรอถั่วเหลือง
แลกตาซอย
ตอบเป๊ะเลย
แต่เจ๊เจ๊เขาเป็นคนอีสาน
อืมใช่ใช่
อย่างพ่อ
อีพอ
อย่างแม่
เฮ้ยอันนี้มึงต้องเล่นไหมเหรอ
เอาเหรอ
สลับกันมั่วแล้ว
เอาเหรอ
เออ
อยากชงอยากชง
เอาเลยภาษาอีสานนี่ได้ไหม
โอ้ท่าหนักเลย
เอ้ยนั่นจีน
อ๋อ
อย่างพ่อเนี่ยนะ
อีพอ
อ๋อ เก่งจัง
เวรกรรมแท้กู
แม่แม่
อีแม่
อ๋อ น้องสาวอ่ะ
อีหลา
อ๋อเมีย
อีหา
กดอันนี้ได้เจ็ดทีตอนนี้กดเลยพี่
กดไปเจ็ดทีเหรอ
ไม่ไม่ไม่
อย่างเจ๊นี่ภาษาอังกฤษนี่ได้ไหมภาษาอังกฤษ
ได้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 
อย่างแมว
แคท
แป๊บหนึ่งผมคำนวณกับผมชงถูกป่ะ
โอ้โหมึงตลกเลยเลิศ
อย่าง cat นี่เลยนะ
แมว
อย่าง dog
หมา
อย่าง fish
ป่า
อย่างเมีย
ไม่ฟิต
นี่
เออ
อันนี้ไม่นัดนะอันนี้ไม่นัดนะ
เออ เออนี่ไม่นัดนะ
อ๋อ
ไม่เล่นไปก็มั่วด้วยนะ เออชงอะไรก็ไม่รู้นะแต่แต่ก็เล่นไปก่อน
พี่ขอโทษนะ
เอาเลยครับพี่
เอ้
เบาๆน่ารักตรงหลังต้องแรงกว่านี้นะพี่
ลองโดนไหมอีก หนึ่งสองสาม
เกมนี้มันสนุกตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
พี่เสกได้พี่นินตอบได้
เออพิเศษ
พี่นินพี่นินเดินทางมาไงฮะ
เดินทางมากับเจ๊ดำ
เป็นไง
จักรยานสีแดงขอตัวอย่างสักสอง
ไม่ได้
อ่าได้ได้ได้
คำถาม
เจ๊ไปไหนมาครับ
เรื่องกู
ได้ข่าวเป็นคนจันทบุรี
ใช่ใช่คนจันทบุรี ใช่ป่าวะล็อกด้วยวะ
ใช่ใช่
เออเออเออคนจันทบุรีฮิ
เอ้าเอ้าที่เหรอแล้วคนระยองอ่ะ
คนระยองฮิระยองฮิสั้นจันฮิยาว
อ๋อแล้วคนตากอ่ะ
คนตราดไม่มีฮิ
ทำไมอ่ะ
วันนั้นเดินหาทั้งคืนไม่เจอเลยฮิ
สุ่มเสียงจริงๆ
ที่เล่นหมายถึงนิกนะ
เอา
อืม
เอา
อ้าวไปช็อตซะแล้ว
ขี้ไปอยู่นู่น
มาไหมมาไหม
ไม่รู้ก็รอดูสุดท้ายเออนี่ไง
อ่า
อ่ะ
มา
มามาใช่มาไม่อารมณ์มึงมาแล้วตอนนี้
เออถามใครจะรู้ไหมล่ะ
เออถามหนูไง
อ๋อครับ
อ๋อไปหนูซะแล้ว
เออ เอาพอหนูปั๊บสุภาพเลยว่ะ แล้วถ้าเปลี่ยนไปถามมึงอ่ะ
จะรู้ไหมล่ะ
เออนี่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 ถูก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 
ไม่
อะไร
ไม่มีไม่มีอะไรก็กูมาอาศัยมึงสองคนไง เออมึงมีชื่อเสียงแล้วมึงไม่น่ารักเหมือนตอนเข้าวงการใหม่ๆหรอก
ใช่ผมขายเสื้อแล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่นี่มึงจะตัดพออ่ะ มึงดึงไปไทยอินอีกแล้วเนี่ยเออ
ใช่ฮะ
มาแล้วเทเนี้ยชัวร์ นั่น
เออ
พูดไปเรื่อย
เอ๊ะมันโกรธอะไรกูวะ
ไม่ได้โกรธแต่ไม่ชอบ
อ๋อ ไม่ชอบเกม
ไม่ชอบเจ๊
ผ่านแพ้
ไอ้กุ๊กไหนสัญญาแล้วไงว่าเราจะไม่พูด
เอาเหรอ โอ้โห ดูแหวนดิสวยจริง
กุ๊กอ่าไอตรงตรงตีบวกนี่ไม่เอานะมาเข้าเดี๋ยวมาเข้าทีตอนเปิดการ์ดเลย
โอ้
ก็ไม่เอาไง ไม่เอาเราจะทำอะไรก็ได้
เอากลับมาเอากลับมาสักหน่อยไหมไอ้เหี้ยเราไม่
มันจะอ้วกกับเมื่อกี้
ไปกินติ่มซำตรงเวียนใหญ่มาอร่อยนะลองไปกินดูเนี่ยในร้านเลยทุกคนเลย ไอ้ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
เอาเริ่มเสียดาย เริ่มเสียดาย
เจ้าของร้านเลยดังสุดเลย รับอะไรดีก็ เดี๋ยวจีบกุ้งที่สั่งได้แล้ว
ไม่อ้วกกันใจขาด
เด็บเซอร์เดินมาร้านน้าเลยเนี่ย
ทำไมตอนเซนซิทีฟกันจัง
เฮียเฮียเช็คบิลเลย เฮียเดินมาทั้งหมดพันเจ็ด
อย่าทำอย่างนั้น
ขอบคุณในโอกาสหน้า
เลย
โอกาสหน้าเจอ
เลย
ไป
ไม่อันนี้
เดี๋ยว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 ไม่เป็นไร
อันนี้ไม่ใช่อันนี้หลอกอันนี้หลอก
ลมเจ้าหูตรง
โหหูมีเยอะเลยอ่ะหูอื้อ
อืมอย่าเพิ่งสิ ของที่ดี
อุ้ย มันแป้งแต่มันเจ็บ
ไม่ใช่ไม่ได้เจ็บที่ดีดเจ็บที่ฟันบนกัดโดนปาก
พูดถึงฝรั่งดูข่าววะ
เออ
ลูกฝรั่งตกบ่อจระเข้
เฮ้ยตายไหมน่ะ
จระเข้ตาย
ทำไมอ่ะ
ลูกฝรั่งกิน
อ้าวไม่ใช่แบบ จระเข้ไม่กินผลไม้
ไม่ไม่กินกูเลย
มึง หลังๆมึงกูเอามึงไม่อยู่หลังๆมึงปนกันมั่วหมดแล้วเนี่ยแต่ไอ้โค้นี่ได้ไหม
ได้ถนัดเลย
เออเออเออก็ดีแล้วเก่งมีความสามารถ
พอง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 
ยังยัง อย่างผลไม้นี่ภาษาอังกฤษว่าไง
Fruit
มะม่วง
Mango
มะพร้าว
Coconut
เอ้ยใช้ได้ดีว่ะ
เดี๋ยวมันตับไหนวะเนี่ย
สับปะรด
Pineapple
เอ้ยเก่งตะขบ
ปักขบ ตับไหนวะอย่างภาษาอีสานนี่เจ๊ได้ไหม
ไม่ได้
จิ้งจก
ขี้เกียจ
อ่ากิ้งก่า
ขี่กระป๋อม
อ่าจิ้งจกเดิน
ขี้เกียจย่าง
อ่าจิ้งจกเดินเดินเดิน
ขี้เกียจย่างย่างย่าง
นี่กระทิง
พอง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 
ไม่เคยฟังเลย
กูก็ไม่เคยฟัง
เออนั่งฟังอยู่ยี่คณะไหนวะ ไอ้กุ๊กสักทีนะ
แต่วันหลังไม่ตบไปนะเดี๋ยวต่อยด้วยแหวนกะโหลกกะลาแล้วนะ แล้วไม่สนมุกเขาด้วยนะ
แล้วไปไปต่อยเขาด้วยแหวนกระโหลกกะลาหน้าเขาก็เปื้อนสีเงิน
เอานะ กูกลับมาเคลียร์ที่กูบักเลย กูเค็มปากไปหมดเลย
เฮ้ยพี่อย่าไปหามากช่องเนี้ย
ทำไม
คนดูจะเยอะกว่าช่องเราแล้ว
มึงไปห่วงยอดวิวซะแล้ว เฮ้ยเป็นอะไรมากไหมนิก ดังจังเลยอ่ะ สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะและนี่คือรายการแก่เกินไป ลูกกะกู เปิดหมวกอีสปอร์ตจ้าบอกตรงนี้เลยจ้า สวัสดีทุกคนนะฮะ
อุ้ยได้เจ็ดเลยเป็นไงทีเดียวเออก็ได้ถ้าถ้าได้เจ็ดถ้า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 
จะกระเจ็ดใช่ไหม
ถ้าได้เจ็ดเราจะได้ไอคอนเลยไงนี่ไง
เนี่ยเราไปกันแบบกระชับ
กระชับกระชับ
อยากให้คนดูจับทาง
ได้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 
ตรงช้างเราไปกระชับกระชับเลย
ปุ๊บไวๆเลย
ไปเร็วๆ
โต๊ะหนึ่ง
ตึงโต๊ะ
โต๊ะสอง
สองโต๊ะ
โต๊ะสาม
สามโต๊ะ
โต๊ะสี่
สี่โต๊ะ
โต๊ะแปด
คนเยอะแล้วแน่น
นี่นี่ไงไง
มาเลยมาเลย
น้อยได้น้อย
ต้องมาที่น้องกุ๊กเข้าเซเว่นนะชอบซื้อตอนดึกๆอ่ะ
ไอ้นั่นมันโซดา อะไร
คอนดอม เออมึงเป็นเป็นสุภาพซะแล้วอ่ะเออตั้งแต่มีแฟนนี่ไม่เอาเลยมุกอย่างนี้ไม่เล่นเลย
ไม่ได้มันสุ่มเสี่ยงไง
นะ
เดี๋ยวไม่รู้เราเราไม่รู้ไงมันรู้เปล่าไหนเล่นไหนจริงมันคิดรวมหมดก็แย่ดิ
มันรู้อยู่แล้วว่าเราจริงหมดอ่ะ
เล่นเล่นเล่น คนก่อนทะเลาะกับแม่แทบตายผม
ทำไมอ่ะ
ก็บอกให้ไปหยิบอะไรคมๆมาหั่นผักดิ
เออไปหยิบอะไรมามีดเลย
ปฏิทินมกราคมกุมภาคม
ไม่ขัดนะไปก่อนเลย
ขัดก่อน ขัดก่อน
กุมภาพันธ์
เอ้า
โอ้ปะโถเอ้ย
ไม่คมเหรอ
ปะโถติ๊งต้องเลย
ไปมันไปทื่อตอนไหนวะน่ะ
มันไม่ โอ้ย มาทื่อตรงมือกุมภาคมนี่แหละเออกุมภาเซ่
ซึ่งหลักๆเนี่ยเราต้องการลูกบอลรอบหนึ่งก็น่าจะสิบกว่าลูกอ่ะ
เราสี่คนก็แปดลูกแล้วนะ
บอลมั่ง
อย่าบอกใครนะ
อ่า
รวมกันตรงนี้เก้าลูกไปนะอย่าบอกใคร
เหรอ
อย่าบอกนะว่านับตรงนี้ไปด้วย
นะ
เอ้าชี้เป็นหัวข่วยไปแล้ว
เออ
เชิญครับตานุ
อุตส่าห์เก่งล้อ ช่วงนี้แต่บอกเครียดชีวิตชีวิตชีวิตแย่
เหรอทำไมเป็นไรมีปัญหาอะไร
โดนไล่ออกร้านร้องเพลงหมดเลยสามร้าน
จริงอ่ะ
ใช่
เหรอ
เขาหาว่าเราไปขโมยเสื้อในเกงใน พี อาร์
เฮ้ย
โดนไล่ออกหมดแล้วต้องไปขายของอยู่ตลาดนัดตอนนี้
เออขายขายอะไรอยู่พี่
อ๋อไปขายของ
เสื้อในเกงในมือสอง
เฮ้ยดีว่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอันนี้ อันนี้ดีว่ะ
ถือว่าแล้วตะกี้ตอนมาถึงนั่งเงียบกิ๊บทำสมาธิไม่คุยกับใครเลย
โอ้ย
จดมุกอยู่
โอ้ดอก ดอกนี้หนักมาก
โอ้
เจ๊งจริงๆเจ๊งจริงๆเจ๊งจริง
จริง เจ๊งจริงๆเจ๊งจริงๆทิ้งกันไป
ๆนี่
ได้เพราะอะไรเพราะอะไรเธอทำอย่างนั้นไว้ใจเธอไว้ใจเธอเพ้อแค่เพียงครูอ่ะแล้วอยู่ๆเธอก็กดเมาส์ไป อ่อนซ้อมรักไปหน่อย น้องน้อยเขาจึงเปลี่ยนใจ
เพลงเดียวกันใช่ไหม
อ่อนซ้อมใจเอาร่างกายเวเทอรันอ่อนแออุ๊ยเอ้ย
เอากดแล้ว โอแอล เอช
กูเชื่อไหมว่าเนี่ยนิกดักกูก็พ่อมึง
มึงดีเจ็บจังวะ
ไม่ ไม่เอาพี่ปลายแล้วดิแล้วไป
เออ
ดีแล้วหยุดดีหยุดไม่มี follow
แล้วแล้วธรรมดากูถอยได้อะแกเอามือมาลองไว้อะ อ่ะมามา
อืมดีประกอบแหละตบหัวมันมัน
โอ้ยไม่หรอก
เดี๋ยวได้จะแก่กว่าตบได้ไหม
รุนแรงไป มันรุนแรงไปไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นะจะจะตบไม่ตบ
อ่าตบแล้วตบเออพี่อ้นช่วยห้ามน้องมาหน่อย
เออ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 ตบตบตบก็ตบตบก็
ห้ามน้องมาหน่อยห้าม
ห้ามห้าม
เออห้ามน้องมาหน่อย
ก็อยากโดน
แต่มีมี
ป้อนเลย
สามทีสี่โดนไปห้าที หลายๆคนอาจจะคิดว่าพี่แค่ดิดมากอกพี่เป็นเที่ยเข้าใจไหมว่าพวกกูอ่ะสามสิบกว่าบางแบบมันแก่ขนาดเนี้ยชีวิตมันไม่ค่อยเจอความเจ็บปวดโดยไม่จำเป็นอ่ะ
ใช่ เออ
แล้วนึงนะใครเคาะมะม่วงอะว่าลูกนี้สุกหรือยังอะ
เฮ้ยแต่มันเข้าคอนเซ็ปต์นะเจ๊อันแรกอะดีดปะก๊อก
เออ มันก็
เออดีดปะก๊อกขอโทษครับ
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
เฮ้ยกูว่าเจ็บไม่สุดว่ะมีทำมุกตาเหล่ด้วย
ใช่มันแบบยังยังเล่นหน้าเล่น
เออ
เอาคิดใหม่จะได้ลงโทษใหม่
ตา
เออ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 
พร้อมกันสามคน
เดี๋ยวเดี๋ยวใช้คำว่าอะไรนะ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เริ่มบือนี่คือบือ
เริ่มใหม่
ก็ดูสรุปดูแล้วไม่เจ็บเลยอ่ะ
ใช่ เออ
เจ็บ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 เล่นอะไรเจ็บเจ็บวะ
ก็รู้ไงว่าเจ เอ้า
ชอบเล่นเจ็บเจ็บพวกเนี้ย
นี่หูหูยังแดงเลยเนี่ย
กุ้งรู้ป่ะเราทะเลาะกับเขาอยู่นะ
เออรู้ว่าเราสองเราไม่ถูกกันนะตอนเนี้ย
เอาเหรอ เอาจริงไหมเนี่ยก็มาดิเมื่อ
เฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ยไม่เอาดิ
อืมอย่าห้าม
เอ้ย
อย่าห้ามไอ้กุ๊กไปกดซับกุ๊กไปกดกดซับขอแว่นด้วยครับขอแว่นแว่น
เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้โอ้เอาเอาไปเลยเหรอ
ขอขออนุญาต
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวกดซับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณบีบแผลผมทำไม
เดี๋ยว เฮ้ยใครเอามานพอัศวเทพมาเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอมึงเหมือนตัวโกงยุคแปดสิบเนี่ย
โอ้
ฉันจะยัดเยียดความเป็นผู้กับเก่ง
เออ
พิมพ์หาเลยพิมพ์หาเลยหน้าเหมือนหรือเปล่าหน้าเหมือนหรือเปล่า
เกิด เกิดไม่ทันกูต้องเปิดดูก่อน
พิมพ์หาพิมพ์หาเออว่ะเฮ้ยเหมือนว่ะ
เนี่ยเห็นป่ะ
พี่มานพอัศวเทพ
เฮ้ยเหมือนว่ะ
เจ๊น้ำก๋วยเตี๋ยวสองถุงเหมือนเดิมครับ
โอ้โห
เจ๊น้ำด้วยโอ้โห
เอ้าเล่นเล่นไม่ได้เหรอ
เล่นได้
คนคนดูไอ้สัตว์
เอาอีกแล้วเหรอลงพฤหัส
ลงวันจันทร์ได้ไหม
เออ
เออ
วันนี้เหรอ
ใช่
เออ
ลงได้แต่ว่ามีคนเดียวที่จะดู
เฮ้ยพ่อผมตายแล้ว
ค่ะ โอ้ยไปรีบอ่ะ
เอานี่หลวงพ่อตายหมดแล้วใช่ไหมจะต้อง
อย่างเดียวเดียวเดียว ไม่ต้องรวมไม่ต้องรวม
อ๋อ อ๋อโทษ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 
พ่อแข็งแรงดีอยู่โน่
อ๋อโทษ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 โอ้ย
กุ๊ก
เฮ้ยกุ๊กกุ๊ก
เอาหน้ามาขูดกันตรงนี้เลย
โอ้โห ไม่ได้โหดธรรมดามึงต้องปัญญาอ่อนด้วยเนี่ย
เดี๋ยวจะเปิดจะเปิด เอ็ม ซี ให้ดูก่อน
ไหนดูที่ เอ็ม ซี มายัง
ก็บอกว่าเปิดอยู่
เอา
ไปเสียงดังทำไมล่ะลูกนะ เดี๋ยวก็เจ็บคอซะเปล่า
ใครอะ
เบลเยียม
น้ำมันเข้าไปเยี่ยม
ๆใครวะ
แมนยูป่ะเนี่ย
ปีกขวาเหรอ
โดคุ
ฮวนโดคุ
อ๋อ
อืม
ดอกยูดอกยู
เป็นเป็นลูกครึ่งสเปนกับญี่ปุ่น
แล้วมันออกเบลเยียมยังไงอะ
แต่ช้าๆค่อยๆไป ตะกี้ธงเบนเยี่ยมนะตะกี้บอกว่าอะไรชื่ออะไรนะ
ฮวนโดคุ
ดูดูกู
โดโทคุ
ดูกู
ลูกครึ่งเลยนะ
สเปนญี่ปุ่น
ธงเบนเยี่ยมคือ
ของพ่อ
อ๋อ เอาด่าพ่อกูใช่ไหม จัสเปอร์ชิเลเซน
ขอความรู้หน่อยครับ
ตัวนี้ก็เป็นประตูทีมชาติฮอลแลนด์ที่เมื่อฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ เนี่ยเป็นมือหนึ่งแต่ว่าเกมที่ต้องยิงจุดโทษ
มือหนึ่ง
ก็โดนเปลี่ยนออก
อ๋ออีมือหนึ่งไปไง
อ่าแล้วก็ส่งอีกมือหนึ่งลงไป
อีมือหนึ่งไปไง
อันนั้นเป็นทีมอาจารย์
อะไรอ่ะ
ทีมครูทีมครู
ทีมครู
อ่าทีมครูก็แวะนิดหน่อยไม่เป็นไร มาแล้วชิเลเซนเดี๋ยวทำฟูลชิเลเซนแล้วกัน
ขอความรู้หน่อย
ก็เนี่ยเป็นประตูมือหนึ่งทีมชาติฮอลแลนด์
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
ปี สองพันสิบสี่เนี่ยมีมีเกมหนึ่งนะ
อ่า
ลงโดนจุดโทษแล้ว
เออโทษ
อ่า
ก็เปลี่ยนประตูอีกมือหนึ่งลงไป
อ๋อ
ทีมทีมอาจารย์
อ๋อ
โอเค
ทีมครู
เออแต่ทีมครูเที่ยวหน้ามึงก็เล่าได้
เจมส์สลิด ไอ้เจมส์ไอ้เหี้ยไปนี่หน่อยไอ้เสนในเม็ด
โอ
โอ้โหหม้ดแล้วหมดแล้วลูกน้อง
เนี่ยลูกน้องที่จงรักภักดีกับมึงมีอยู่คนเดียวเท่านั้นแหละ
เจ๊ลงโทษไอ้หมูเลย
ไม่มีปัญหาเนี่ยมา
มาเนี่ย
เร็ว เอามืออย่างเดียว
เซ็นเซอร์ไว้เซ็นเซอร์
ฆ่าเชื้อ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 
มึงนักเลงประเทศไหนเนี่ย ถกเสื้อเอาแอลกอฮอล์ฉีดหัวนม โอ้โห ใครอะ
อิตาลีมาดินี่เหรอ
คันนาคันนาคันนา
อยากจะเปลี่ยนนิ้วจุเหลือเกิน
เอเดสัน
เอเดสัน
ไม่มีทางแพงหรอก
แพง
เฮ้ย นั่นนั่นนั่น
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้กูกูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเฮ้ย
ตรงนี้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 
อ่า
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว้เอา
ยเดี๋ยวก่อน
นั่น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 
ไอ้กุ๊ก ไอ้กุ๊ก
เฮ้ยเซ็นเซ็นเซอร์หัวนมอะ
นั่นใส่นั่นใส่
เอาเอาพร้อมยัง
ไอ้กุ๊กดึงมาดึงมา
เอ้ยโอ้โห
เฮ้ยต้องดูเป็นหนี้มันต้องใช้ รายการ เป็นหนี้ต้องใช้ เอาปิดรายการได้เลยสบายใจแล้ว
โอ้ย
ต้องเสียงอูดต้องเสียงอูด เสียงอูด
อีกหน่อยจะต้องมีคนทำ
ไปทำกันซะให้ดีเลย ก็กลับไปดูดิเสียงอูดร้อยยังไง เราสามคนเดี๋ยวลาคุณผู้ชมไปก่อนเลยวันนี้นะหนึ่งสองสามคืนจันทร์
คืนจันทร์
ทำไมมาร้องกันล่ะ
พร้อมแล้ว ไปดิ
ปิดแล้วจบแล้ว
จบรายการแล้วนิกไปไหนมา
จบแล้ว
อ้าวแล้วบอกว่าไปไหนมา
แล้ว ก็ไม่ได้บอกไปไหนก็บอกไม่อยู่ก็เข้ามาทำเทปเลยทำคลิปเลย
อ๋ออ๋อไม่ต้องไม่อยู่ใช่ไหม
เออ แล้วมึงก็เข้ามาเห็นแค่นมเนี่ยนะแล้วมึงก็เดินออกไป
แล้วคนคนเขาก็รู้ว่าเราอยู่แล้ว
<laughs> พอแล้ว